งานที่อัมพวาที่จัดเป็นประจำทุกปีเพราะว่าทางมูลนิธิเนี่ยมีกิจกรรมหลักอยู่ที่อัมพวา
ค่ะ
อันเป็นที่บ้านเกิดของรัชกาลที่2ประกอบเรามีอุทยานใช่ไหมคะ แต่เนื่องจากปีนี้กรมสมเด็จพระเทพท่านประชวรขาท่านเดินไม่ค่อยสะดวก การท่านจะไปจัดที่นั่นต้องเดินไกลมากประกอบกับแต่ก่อนมันก็มีโควิดใช่ไหมครับก็เลย delay มาจากเดือนกุมภาไม่มีจัดเลย แต่นี่พอเริ่ม ease out เราก็เลยมาจัดที่นี่นะคะ มูลนิธิของร.2เนี่ยมุ่งเน้นในการถ่ายทอดผลงานของรัชกาลที่2ที่เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยให้สู่กับลูกหลานแล้วก็สอนคนไว้ที่อัมพวาแล้วให้คนทำที่อัมพวามีรายได้ก็เอาร้านอัมพวามาเปิดร้านให้ในวันนี้ด้วยหลักๆก็มีมาออกร้านรู้ว่าสนิทวงศ์ก็ออกมาทำมีกรอบชาววังมีกล้วยไม้มาทำดอกพวงมาลัยพวงมาลัยต่างๆสวยงามมากมีทั้งหมด5ประมาณ5ราชสกุลนะคะ
ค่ะ
แต่ละคนก็เอาศิลปะของแต่ละราชสกุลมีความชำนาญมาแสดงค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะเข้าไป
เดี๋ยวพาไปดู ดีกว่าค่ะ
ชมข้างในค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ซุ้มของราชสกุลกล้วยไม้นะคะ ตอนนี้อยู่กับอาจารย์วรรณากล้วยไม้ณอยุธยาด้วยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายให้เราฟังว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ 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 อย่างตรงนี้ก็คือเป็นพัดบุหงาสมัยก่อนเนี่ยนะคะชอบกลิ่นหอมแล้วก็จะทำไงที่แบบว่าหอมทนแล้วก็หาอยู่นานๆก็เอา
ให้อยู่นานๆ ค่ะ
กลีบดอกไม้ทั้งหลายไปตากแห้งแล้วก็เอามาทำเป็นบุหงาแล้วก็
ค่ะ
อบร่ำ
ค่ะ
น้ำอบน้ำปรุงนะคะแล้วก็อันนี้พัดไปหอมไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นมาลัยจากผ้านะคะก็เป็นมาลัยข้อพระกรก็ใช้ได้ในห
สวยมาก ว่าให้
ลายโอกาสนะคะ
ค่ะค่ะให้ผู้ใหญ่
ให้ผู้ใหญ่ก็ได้นะคะในวันเกิดในวันมงคลอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ใช้ได้
ค่ะ อันนี้ก็คืออาจารย์
อันนี้คือกาบชมเครื่องคาวหวานของรัชกาลที่2นะคะแล้วก็อันเนี้ยเราก็ได้เอามาทำให้อยู่ทนคือ
ค่ะ
มาปั้นให้เหมือนของจริงนะคะแล้วทำให้เหมือนของจริงเด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้จักว่าหน้าตาเป็นไงอย่างมัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรงอะไรเงี้ยชายใดได้กลืนแกงแรงอยากให้ใฝ่ฝันหาคืออันเนี้ยมันเป็นกาบที่ท่านเนี่ยพระราชนิพนธ์ขึ้นมาอันนี้ก็คือแซงว่ายำใหญ่นะคะแล้วก็หลุมอันนี้หลุมเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยรู้จัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ นี่อาหารชาววังนะ
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็อยู่ในกาบชมเครื่องคาวหวานตรงนั้นนะคะแล้วก็อันเนี้ยมา
คะว่าค่ะ ค่ะ
ทำเป็นขนมมงคล9อย่าง ในงานมงคลเช่นงานมงคลสมรสขึ้นบ้านใหม่อะไรเงี้ยเพราะแต่ละแบบเนี่ยมันก็จะมีอย่างเช่นทองเอกหมายถึงเลื่อนขั้นเลื่อนยศอะไรเงี้ยฮะทองเอกจากมงกุฎ
อืมค่ะ ของโบราณก็จะมีความหมายของเขาเวลาค่ะค่ะค่ะ
ใช่ค่ะมีความหมายของเขาในตัวของเขาเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็คือส้มตำในบทพระราชนิพนธ์ของพระกนิษฐาธิราชนะคะอันนี้ก็คือจำลองหมดนะคะ
ค่ะ นี่เป็นฝีมือของ
ของอาจารย์ค่ะ
อาจารย์เก่งมากหนูอยากเป็นแบบอยากมาเรียนเป็นลูกศิษย์
ค่ะค่ะ ได้เลยค่ะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> ก็มีเครื่องแขวนอะไรพวกนี้นะคะเครื่องแขวนมาลัย
แต่เมื่อกี้เห็นมีแบบของ
ค่ะ
ที่ติดศีรษะของแบบลิซ่าด้วยเดี๋ยวเอามาทำใช่ไหมคะแต่ว่าหมดแล้วนะคะแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำใหม่ทำ
ใช่ค่ะลิซ่า ค่ะ ค่ะ
ใหม่ค่ะก็ขอบพระคุณอาจารย์นามากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ